คลิปนี้ผมจะมาให้เทคนิคการดูเครื่องพ่นยาสะพายหลัง HONDA รุ่น WJR 4025 กัน ประเด็นก็คือมีลูกค้าไปซื้อมาแล้วปรากฏว่าลูกค้าก็มั่นอกมั่นใจว่าของตัวเองแท้ ผมไม่ได้เถียงลูกค้าหรอกครับ แต่ว่าแท้แต่ไม่ได้แท้ทั้งตัว วันนี้ผมจะมาดูว่า HONDA ที่แท้ครบรูปแบบครบทั้งตัว แท้ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีวิธีการตรวจสอบแล้วก็วิธีการเช็คนะครับ มาดูรูปร่างหน้าตากล่องที่จะให้มาจะเป็นกล่องนี้ลักษณะนี้จะต้องมี serial number ติดให้เรามาลักษณะนี้นะครับ serial number serial ก็จะมีทั้ง serial ของ engine ก็คือตัวเครื่องยนต์ และ serial ของ frame frame ก็คือองค์ประกอบอย่างเช่นถัง อย่างเช่นโครงดูด้านข้าง ดูรอบๆตัว มาดูกัน ผมก็ให้เป็นความรู้ท่านลูกค้าท่านผู้ชมเผื่อที่ท่านจะไปหาซื้อที่ไหนก็แล้วแต่ท่านจะได้รู้ว่าอ๋อมีต้นแบบของแท้เป็นอย่างนี้ เหตุผลว่าสินค้าระดับพวกนี้ราคาสูงท่านผู้ชม ถ้าท่านซื้อมาหมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ยท่านไม่ได้ของแท้ท่านจะรู้สึกแบบมันจะดีบ้างไม่ดีบ้าง แท้ในของแท้นะมันจะมาตรฐานทุกชิ้น สิ่งที่ให้มาผมจะบอกทีละขั้นนะครับ ball valve ฟรียอยคลิปนี้ผมจะไปช้าๆให้ท่านลูกค้านิดนึงนะครับ จริงๆนะผมเคยรีวิวมาแล้วครับ WJR แต่คลิปนี้อยากให้มาดูว่าของแท้เป็นยังไง สายเส้นจะสีเหลือง คู่มือใบรับประกันอยู่ในนี้ QR code สำหรับลงทะเบียนออนไลน์ ลงทะเบียนกับบริษัท HONDA คือถ้าท่านได้มาท่านไม่สามารถลงทะเบียนกับเว็บไซต์ของ HONDA ได้ผมบอกจบเลยท่านไม่ใช่ของแท้แล้วครับ เลิกคุยกัน แท้มันต้องแท้ทั้งตัว แท้ทั้งหมดต้องใช้คำนี้ มีบล็อกหัวเทียนมา เปิดกล่องลังสินค้า ด้ามพ่นตัวนี้ให้มานะฮะดูด้านใน ฟับนี่รูปร่างหน้าตาสวยงาม รุ่นก็คือ WJR 4025 รูปร่างหน้าตาสวยงาม เครื่องเป็นรหัส GX35 เป็นเครื่องยนต์ 4 จังหวะคาร์บูเรเตอร์แบบไดอะแฟมถังน้ำมันตัวนี้ถังน้ำมันเชื้อเพลิงบรรจุได้ 6.2 ลิตร จะเป็นที่เติมน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องใช้ 100 ซีซี รหัสเครื่อง GX35 ใช้น้ำมันเครื่อง 100 ซีซี สิ่งที่สำคัญเมื่อกี้ผมจะบอกท่านผู้ชมว่าได้มาปั๊บต้องเอาลังมาเลยนะครับท่านผู้ชมต้องเอาลังมาตรวจเลย มาดูที่ตัวเครื่องกัน ตัวเครื่องเอาผมพูดแค่ตัวเลขละกัน 7778439 ท่านได้รหัส serial ที่ตัวเครื่องยนต์ ท่านมาดูตัวนี้เลย ดูที่ Engine Number 7778439 แล้วหลังจากนั้นดูเครื่องไม่พอ ท่านมาดูพลิกด้านหลังมาเลย ท่านจะเห็น serial ของ frame number มันจะเขียนเลย 1064058 นะมาตรวจที่ frame number 064058 Make in Thailand เครื่องตัวนี้นะครับ WJR 4025 ตัวนี้เนี่ยประกอบในประเทศไทยส่งออกทั่วโลก ท่านจะสังเกตว่าตัวถังน้ำยามีความหนา ตัวงานหลาย ๆ จุดเนี่ยจะมีความละเอียด อย่างอุปกรณ์เนี่ยท่านดูที่ฝาจะมีโค้ดมีโลโก้ของ HONDA มีตัวหนังสือของ HONDA ครบทุกจุด มาดูด้านหลัง เขาก็จะมีโลโก้อย่างนี้ เวลาเราเช็คของแท้เราต้องดูทุกจุดนะครับคุณลูกค้าจะดูบางจุดไม่ได้เราต้องดูทุกจุดเนี่ยจะมีโลโก้บอก ให้มาดูยันตัวในฝากองเลยคุณลูกค้า เขาก็จะมีโลโก้ซ่อนมาไว้อยู่ด้านใน เครื่องตัวนี้ก็ได้ปั๊มเป็นปั๊มทองเหลืองผสมกับพลาสติก ABS ซึ่งรุ่นนี้มันจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ HONDA เลยทำแรงดันออกมาได้สูงถึง 40 บาร์ ในบรรดาเครื่องพ่นยาสะพายหลังปัจจุบันเนี่ยผมบอกว่ายังไม่มีใครสูงเท่ากับ HONDA นะครับ พูดกันตรงๆสำหรับตัวผมนะ HONDA นะผมชอบความแรงมาก แต่ผมอ่ะจะตำหนิเขาเรื่องน้ำหนักนิดหนึ่งนะน้ำหนักเขาจะสูง แต่ยังว่ามันก็แลกมาด้วยความที่น้ำหนักสูงอ่ะมันก็มีความหนาความแข็งแรงบึกบึนเข้ามาแลก แล้วก็ด้ามพ่นนะด้ามพ่น ตามนี้ถ้าเราเช็คของเราเนี่ยแท้ทุกจุดแล้วนะครับ ทุกจุดของเราเนี่ยไม่มีการย้อมแมว ไม่มีการสอดแทรกของปลอมมา ท่านก็มาถึงวิธีการประกอบนะครับ วิธีการประกอบใช้งานอ้าวท่านเอาด้ามพ่นออกมา ด้ามพ่นที่ให้มานี้ก็มาตรฐาน เครื่องมือก็จะมีมา 2 ชิ้นนะครับ มีบล็อกหัวเทียน ปลายของบล็อกเป็น4แฉก แล้วก็มี6เหลี่ยมมา เดี๋ยวผมจะให้ช่างอรุณช่วยประกอบ ทุกอย่างทุกจุดให้มามาตรฐานดีมากครับ มีบอลวาล์วมาให้เราด้วย ใส่บอลวาล์วเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ฟรียอย ใส่ฟรียอยแล้วก็มาใส่สายนะครับ ท่านมาดูเนี่ยผมค่อยๆบอกนะ ท่านเห็นโครงตัวนี้ไหมฮะ ตัวโครงตัวนี้ก็จะมีโลโก้ HONDA อยู่ แล้วก็มีแถบเรืองแสง มีโลโก้ตัวนูน น้ำมันเครื่องที่ใช้ ผมแนะนำให้ใช้น้ำมันเครื่องเบอร์ 30 นะเป็นน้ำมันเครื่อง 4 จังหวะของ HONDA น้ำมันเครื่องก็เติม 100 ซีซีนะครับ100 ซีซีก็ถ้าเราเติมใหม่ๆก็แค่ปิ่มปากนะครับท่านผู้ชม เหตุผลที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้มาดูอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีอ่ะหลายๆพื้นที่ ซื้อแล้วบางทีมันไม่ได้ของแท้ทั้งตัวพอมันไม่ได้แท้ทั้งตัวมันก็จะไม่ค่อยทนเราซื้อสินค้าระดับนี้แต่ถ้าเกิดเขาบอกของปลอมไปเลยอันนั้นดีกว่าซื้อถูกไปเลยอย่างเงี้ยดีกว่าแต่ถ้าบอกของแท้แล้วไม่ได้ของแท้ทั้งตัวเราจะเสียความรู้สึกถังน้ำยานี่มีความจุ 25 ลิตร ตรงนี้เวลาเราใช้งานเนี่ยเลิกใช้งานเนี่ยเรามาเก็บด้ามพ่นลักษณะนี้ได้มันก็จะทำให้เวลาเราเอาไปวางตรงไหนเนี่ยคนอื่นจะได้ไม่มาเหยียบก้านพ่นเราได้สายสะพายท่านก็มาตั้งให้เหมาะกับสรีระตัวท่านเอง ไส้กรองเนี่ยด้านในให้มาเป็นตะข่ายพลาสติกซึ่งตะข่ายพลาสติกมันจะดีกว่าตะข่ายลวดตรงที่ว่าตะข่ายลวดพอใช้เป็นนานผุพลาสติกไม่ผุครับไม่โดนกัดกร่อนไม่ผุนะครับป้าเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูผลงานกันว่าประสิทธิภาพแรงดันเขาจะออกมาดีขนาดไหนสำหรับ 40 บาร์นะใครที่ใช้งานหนักจริงๆเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับ Honda ไม่เคยทำให้ท่านผิดหวัง มาดูวิธีการใช้งานกันนะครับก่อนจะมาใช้งานท่านมาอัดจระบีก่อนจุดนี้นะครับ1รอบ มี2จุดนะครับ2ด้าน ด้านนี้อีก1รอบ อัดจระบีทุกครั้งก่อนใช้งานปั๊มน้ำมัน ถ้าดังแฟดๆนี่ท่านยังไม่ต้องไปนับนะครับถ้ามันตึงมือแล้วนับไป7ครั้ง2 3 4 5 6 7ยกโชคขึ้นเปิดสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง1ขีดเปิดคันเร่งสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ดึงสตาร์ท1มีเสียงเหมือนจะติดไม่ติดปั๊บท่านมาเอาโช้คลงทันที นะฮะทีต่อไปจะติดละ เอาละนะฮะ เสียงนุ่มๆ เสียงนุ่มๆมาลองไปดูกันว่าจะได้ความสูงระดับไหนถือว่าเป็นเครื่องพ่นยาที่ผมบอกได้เลยมีความกระชับ ลองเน้นขีดสูงดูนะครับ เลยยอดมะม่วงระดับประมาณ10 เมตรถึง12 เมตรลมนิ่งๆเนี่ยผมมองว่าได้เลยนะครับได้เลยนะฮะ ได้เลย นะ ถ้าส่วนตัวผมแล้วนะผมว่าเสียงมันนุ่มเสียง HONDA เนี่ยมันขึ้นชื่อเรื่องความนุ่มนวลแล้ว HONDA เนี่ยมันได้ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดน้ำมันเนี่ยผมบอก safe แน่นอนการดูแลรักษานะครับเวลาท่านซื้อ HONDA มานะครับท่านต้องใส่ใจเรื่องน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องเนี่ยเขาจะเปลี่ยนถ่ายกันเอาแบบสวยๆเลยนะทุกๆ100ชั่วโมงแต่ครั้งแรกที่ท่านใช้งานน่ะ5ชั่วโมงแรก run-in เนี่ยท่านถ่ายออกเลยเข้าทางไหนออกทางนั้นหลังจากนั้นก่อนจะใช้งานทุกครั้งน่ะท่านก็อัดจระบีเข้าไป1รอบฝั่งละ1รอบพอมันสุดแล้วท่านก็เปิดฝาเอามาอัดจระบีเข้าไปใหม่ดูแลรักษามีอยู่2เรื่อง 1. น้ำมันเครื่องอย่าขาด 2. จระบีต้องอัดทุกรอบทุกครั้งก่อนใช้งานผมรับรองว่าเครื่อง HONDA เนี่ยจะอยู่กับท่านลูกค้าได้ไปนานๆยาวๆประสิทธิภาพผมก็ได้ให้ท่านผู้ชมเห็นแล้วนะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็ตั้งแต่ต้นมาเนี่ยตั้งแต่ต้นคลิปมาเนี่ยผมบอกว่าวิธีการดูของแท้เนี่ยแท้ที่ผมพูดเนี่ยคือแท้ทั้งหมดเลยนะแล้วก็168เทวกุลนะครับผมกล้าการันตีให้ท่านผู้ชมเลยเราเป็นตัวแทนจำหน่าย HONDA อย่างเป็นทางการดังนั้นแล้วเนี่ยท่านไว้ใจผมได้ท่านซื้อสินค้าท่านได้ของแท้แน่นอน 100% ผมต้องเน้นหนักของแท้ของแท้มากๆเพราะว่าลูกค้าผมอะได้เครื่องแท้คงไม่แท้บางคนนี่ไม่แท้ทั้งตัวเลยแต่เอามาขายในราคาของแท้เนี่ยท่านจะเสียใจวันหลังนะครับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากเดี๋ยวผมจะพยายามหาคลิปที่มีองค์ความรู้คลิปที่เห็นการใช้งานจริงคลิปที่เลือกดูเลือกหาเครื่องมือเกษตรใหม่ๆหรือของเก่าแต่ว่าเป็นหัวข้อที่เกษตรกรเป็นหัวข้อที่ท่านผู้ชมเนี่ยหลายๆคนน่ะถามผมมาเยอะทางไลน์นะครับเดี๋ยวหรือทาง Facebook เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆทำคลิปให้ท่านได้ดูกันว่าของดีของแท้ต้องเลือกหากันยังไงวันนี้นะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ของ168เทวกุลแล้วก็ผมมีร้านผมมีเพจด้วยนะครับเพจ Facebook ก็คือ168เทวกุลพิมพ์ได้เลยหรือใครที่สนใจต้องการสั่งสินค้าก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ